เคสล่าสุดนะเจาะเลือดออกมานะครับไขมันลอยเลยนะแทนที่เลือดจะเป็นสีแดงๆกลับเป็นสีไขมันเลยเคยเห็นไหมนะครับอันนั้นเนี่ยเกิดจากการที่ไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายคนถามหมอหนึ่งบ่อยๆเลยนะครับว่าคุณหมอคะกลัวจังเลยเจาะออกมาแล้วไตรกลีเซอไรด์สูงทำยังไงดีนะครับก่อนอื่นคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราเจาะเลือดมาเนี่ยในผลเลือดใบผลเลือดจะมีค่าอยู่4ค่าด้วยกันคือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ HDL แล้วก็ LDL นะครับตัวที่เป็นไขมันจริงๆเนี่ยมันคือคอเลสเตอรอลกับตัวไตรกลีเซอไรด์ส่วนอีก2ตัวเนี่ยนะครับมันคือตัวขนส่งไขมันนะครับหมอหนึ่งเคยทำคลิปอธิบายไว้ในแอปแดงนะละเอียดมากเลยเข้าไปดูได้นะว่าเราแปลผลเลือดยังไงนะครับส่วนคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์อ่ะคอเลสเตอรอลหมอหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้เนาะแต่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆไตรกลีเซอไรด์มันคือพลังงานสำรองนะทุกคนนะครับหมายความว่าอะไรใครที่กินเข้าไปเยอะๆแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องหลักการกินคุณจะอ้วนและไตรกลีเซอไรด์ก็จะสูง แบบไหนเรียกว่าสูงครับคุณหมอ เวลาที่คุณอยากรู้ว่าร่างกายคุณใช้ไขมันได้ดีไหมเนี่ยให้คุณเอาไตรกลีเซอไรด์นะตั้งแล้วก็หารด้วย HDL เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณระบบพลังงานดีช่วงนั้นออกกำลังกายใช้กล้ามเนื้อเยอะการกินไม่ได้กินน้ำตาลกินแป้งเยอะนะครับเอาไตรกลีเซอไรด์ตั้งหารด้วย HDL เนี่ยมันจะน้อยกว่า2แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองช่วงนั้นเครียดกินน้ำตาลกินดึกกินจุกจิกนะครับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่งเฉยๆไตรกลีเซอไรด์หาร HDL เนี่ยมันจะมากกว่า2ดังนั้นการที่ไตรกลีเซอไรด์คุณสูงไม่เกิน150แต่ว่าพอหาร HDL ออกมาแล้วมันมากกว่า2ก็หมายความว่าร่างกายคุณช่วงนั้นใช้ไขมันได้ไม่ดีนะก็อันตรายเหมือนกันนะครับแต่บางคนที่เขาเจาะเลือดออกมาแล้วไขมันลอยแบบโอ้โหเห็นชัดมากๆอันนั้นเนี่ยไขมันเนี่ยผมมักจะเกินหลาย 400-500 เลยนะก็อันตรายมากๆนะครับคราวนี้เราจะลดได้ยังไงต้องบอกว่าหลักๆแล้วเนี่ยต้องเริ่มจากอาหารก่อนเลยเพราะว่าอาหารทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยระบบพลังงานผิดปกติไปคุณก็ต้องแก้ที่อาหารนะครับตัวที่1ที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันก็จริงนะแต่หลายคนชอบแนะนำผิดๆว่าเฮ้ยไขมันคุณสูงคุณต้องไปลดของมันของทอดนะจริงๆตัวที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆคือน้ำตาลน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันได้นะครับนะใครไม่รู้แชร์เก็บไว้เลยนะน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันได้เพราะฉะนั้นที่อ้วนๆก็อ้วนกันจากน้ำตาลนั่นแหละและไตรกลีเซอไรด์สูงก็สูงจากน้ำตาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คืออะไรครับเปลี่ยนเครื่องดื่มต่างๆเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลหยุดกินพวกกาแฟ 3 in 1 หยุดกินพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลชานมไข่มุกนะครับกาแฟใส่นมต่างๆน้ำผลไม้นะครับเนี่ยน้ำผลไม้จริงๆเนี่ยน้ำตาลทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็อะไรที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้อันที่2เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ก็ทำให้ไตรกลีเซอไรด์คุณสูงนะครับเพราะพลังงานมันเยอะมากและสุดท้ายอะไรที่มันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ก็คือพวกกลุ่มแป้งนะหมอหนึ่งไม่ได้บอกให้คุณงดแป้งนะใครที่เรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งจะรู้ว่าหมอหนึ่งบอกว่าไม่ได้ต้องงดแป้งแต่เราแค่ลดปริมาณแป้งลงนะครับและกินแป้งบวกกับใยอาหารมันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดูดซึมน้ำตาลช้า นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแป้งที่ควรจะต้องลดลงก็มีอะไรบ้าง ข้าวเส้น ขนมปัง ผักหัวต่างๆ ผลไม้พวกนี้ลดปริมาณมันลงก่อนนะครับทำแค่ 3 ข้อนี้นะแล้วพอเราลดอาหารพวกนี้ลงได้ไตรกลีเซอไรด์จะลดลง แล้วเดี๋ยวพอไปบวกกับคุณมีความรู้เกี่ยวกับการทำ IF มีความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นไตรกลีเซอไรด์ก็จะลดลงกลับมาปกติสุขภาพก็จะกลับไปดีนะครับนะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักหรือเรื่องสุขภาพก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอหนึ่งไว้นะครับแล้วก็เข้าไปดูนะมีวิธีการลดน้ำหนักและวิธีดูแลสุขภาพเยอะเลยนะครับ